สวัสดีครับ พบกับผมทำกับข้าวง่ายๆ สไตล์บ่าววุฒิภูอ้อมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ดซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบนำกันเลยครับ นี่ครับวัตถุดิบของเราก็จะมีหน่อไม้ครับ อันนี้ก็เป็นสามหน่อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหน่อไม้ถุงครับ แล้วก็มีใบยะนางครับ นี่ก็เป็นผักอีตูครับพี่น้อง อันนี้ก็เด็ดไว้แล้วครับ ครับนี่หอมแดงครับ เราก็ห่อซอยไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม ผักชีไทย ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูครับพี่น้อง นะครับ อันดับแรกเราก็เอาหน่อไม้นะครับ ไปซอยให้มันเส้นน้อยๆครับพี่น้อง นะครับ พอเฮ็ดหน่อไม้เสร็จเราก็เป็นไปย่องใบยะนางนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับ ก็ใส่ส้อมนะพี่น้อง ซอยๆๆไปจั่งซี้แหละครับ ให้เส้นเป็นน้อยๆครับพี่น้อง ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ครับ อันใดมันใหญ่เราก็เฮ็ดซอยอีกพี่น้อง ก็เฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิจะเฮ็ดให้มันเบิดนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ได้แล้วเราก็ใส่หม้อไว้พี่น้อง ต่อไปเราก็ย่องใบยะนางครับ นี่ครับ เอาน้ำใส่กะละมังเข้ามาแล้วก็ย่องย่องพี่น้อง ย่องจนไอ้ใบยะนางเราอั่นมันเซาเขียวพี่น้อง ก็คือมันน้ำเขียวมันเบิดแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เราก็มากรองใส่หน่อไม้เราเลยครับ ก่อนที่ไปต้มนะครับ บ่าววุฒิก็จะใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำปลาแดกครับ มันจะเฮ็ดให้หน่อไม้เราหอมแซ่บพี่น้อง มันจะมีรสชาติครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยผักอีตู่ลงไปเลยพี่น้อง ต่อไปเราก็ไปต้มพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ต้มไว้ประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบนาทีก็ได้พี่น้อง ให้อ่าหน่อไม้เราเข้าอั่นน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องปรุงของเราครับ มันจะได้แซ่บพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ต้มมาประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง ก็หน่อไม้เราก็อ่อนนุ่มดีแล้วนะครับ ก็จะพักให้มันเย็นจักคราวก่อนพี่น้องแล้วค่อยมาไอ้ซุปกันพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็พักหน่อไม้เราก็เย็นดีแล้วครับ ต่อไปเราก็ไปซุปกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาใส่ครกไปลงไปเลย อย่างหลายเลยพี่น้อง ก็สิปรุงรสครับพี่น้องมาที่นี่ อันนี้ก็เป็นพริกป่นครับ ความเผ็ดก็ตามใจชอบเลยเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วครับ อันนี้ก็ผงนัวพี่น้อง คันผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็น้ำปลาแดกครับพี่น้อง อันนี้ผมก็สิใส่ช้อนหนึ่งไปก่อนครับ เดี๋ยวมันบ่พอเดี๋ยวค่อยมาเติมอีกครับพี่น้อง ก็เติมน้ำปลาพร้อมหนึ่งช้อนครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิตำเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่ครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง ยวกยวกยวกเข้าไป ให้เครื่องปรุงเข้ากับไอ้หน่อไม้เราจะได้แซ่บๆพี่น้อง โอ้ยหอมขนาดพี่น้อง หอมข้าวคั่ว หอมหอมพริกขั่วนะครับ ชิมเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ ถ้าบ่พอหยังเราก็เติมเอาพี่น้อง ครับ เอาก็ชิมแล้วครับ มันสิออกจางๆจักหน่อยครับ บ่ค่อยนัว ก็เลยมาเติมน้ำ ไอ้น้ำปลาแดกอีกครับ สองช้อนพี่น้อง นะครับ บัดนี้เราก็สิตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบครับ ชิมเบิ่งครับพี่น้อง รอบนี้แซ่บแล้วพี่น้อง เพราะมันได้รสชาติเป็นที่พอใจแล้ว ก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้ลงไปเลยพี่น้อง ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย สิตักใส่จาน ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ เป็นตากินเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย นี่ มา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 กินนำกันครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ แซ่บส่ำใดนี่ครับ เส้นอ่อนๆนุ่มๆเลยพี่น้อง เพราะเราต้มไว้โดนพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่ก็สิแซ่บกว่านี้ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ถุง แต่เขาเจ้าน่าจะเป็นหน่อไม้สร้างไพรนะพี่น้อง นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ